ค่ะสำหรับคลิปวันนี้ค่ะเน่ก็มาต้อนรับเทศกาลกินเจกันนะคะ ก็อร่อยค่ะหวานเบาๆก็ไม่ได้รู้สึกว่าแบบว่าเป็นธัญพืชเหมือนทานไอศครีมเลยอะ สวัสดีค่ะเน่ Oriental Coffee นะคะค่ะสำหรับคลิปวันนี้ค่ะเน่ก็มาต้อนรับเทศกาลกินเจกันนะคะสำหรับเทศกาลกินเจปีนี้ค่ะเน่ก็จะมีเมนูแนะนำอร่อยๆมาให้แน่นอนเลยนะคะแต่ว่าสำหรับวันนี้ค่ะเน่จะมาแนะนำนมที่เราจะมาใช้ในเมนูต่างๆค่ะนั่นก็คือเป็นผงธัญพืช 100% นะคะซึ่งจริงๆก็บอกว่าผงธัญพืช 100% ที่ได้มาแนะนำวันนี้ค่ะเป็นผงธัญพืช Smart Nurse ที่ก็มีการใช้ในคลิปเมนูเจมาหลายๆปีแล้วนะคะแล้วก็เป็นผงธัญพืชที่ขายดีมากๆเลยค่ะเพราะว่าข้อดีของเขาก็คือว่าเขาเป็นผงธัญพืชที่เวลาที่เราไปทำเมนูต่างๆอ่ะไม่ได้ทำให้เรามีความรู้สึกว่าแบบเหมือนเรากินนมธัญพืชหรือว่ากินแบบคือถั่วเหลืองเยอะอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็คือทำให้เวลาที่เราไปทำเมนูต่างๆค่ะไม่ว่าจะเป็นชากาแฟโกโก้นะคะก็คือไม่ได้รู้สึกว่ามันต่างจากเมนูที่ไม่เจเท่าไหร่เลยนะคะทีนี้ค่ะวันนี้ผงธัญพืชที่เน่พูดถึงนะคะก็คือผงธัญพืช Smart Nurse วันนี้เราก็จะมีทั้งแบบหวานแล้วก็ทั้งแบบจืดนะคะผงธัญพืช Smart Nurse เนี่ยค่ะส่วนผสมเป็นอะไรบ้างก็มาดูกันค่ะสำหรับแบบจืดนะคะผงธัญพืช Smart Nurse เนี่ยก็คือผงธัญพืชที่มีส่วนผสมของนมถั่วเหลืองข้าวอบแห้งผงข้าวโพดผงกะทิผงนะคะก็จะเห็นเลยว่าเป็นผงธัญพืชแบบ 100% เลยนะคะไม่มีน้ำตาลไม่มีคอเลสเตอรอลไม่มีไขมันทรานส์ค่ะแล้วก็ไม่มีนมวัวไม่มีน้ำมันปาล์มไม่มีแลคโตสนะคะเพราะฉะนั้นคือคนที่ไม่ดื่มนมทานได้เลยคนที่รักสุขภาพทานได้เลยคนที่ทานเจทานได้เลยอย่างนี้นะคะแล้วก็ที่นี้ค่ะแบบจืดแล้วเนี่ยบางคนก็จะมีความรู้สึกว่าติดหวานนิดนึงนะคะเราก็มีมาสำหรับสายสุขภาพค่ะเป็นแบบนมธัญพืชแบบหวานนะคะผงธัญพืชแบบหวานเนี่ยค่ะก็คือเราจะมีตัวน้ำตาลฟรุกโตสนะคะลงมาผสมด้วย
Okay.
15% ค่ะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็คือน้ำตาลฟรุกโตสเป็นน้ำตาลผลไม้มันก็เลยทำให้ดีกับสุขภาพของเราด้วยนะคะทีนี้เดี๋ยวนี้ก็จะมาทำเมนูเจที่อร่อยๆให้ทานค่ะโดยเราจะมาใช้ตัวผงธัญพืชเนี่ยมาทำเป็นนมให้เราสะดวกในการใช้งานนะคะเรียกว่าพอเราทำมาเป็นนมแล้วเนี่ยค่ะเราจะมาใส่ในส่วนผสมต่างๆเนี่ยคือง่ายๆเลยถ้าหากว่าเคยดูแล้วเนี่ยปีที่แล้วเนี่ยก็คือเคยทำเอาไว้แล้วนะคะแต่ว่าอันนี้เดี๋ยวเรามาทำกันอีกทีนึงแล้วกันค่ะแล้วก็เดี๋ยวนี้จะมีเคล็ดลับที่จะทำให้ปีนี้ค่ะเมนูเจของเรานะคะอร่อยยิ่งขึ้นอีกค่ะเพราะฉะนั้นต้องติดตามนะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นทำนมกันก่อนเลยค่ะเน่จะเอาตัวผงธัญพืชจืดนะคะมาทำเป็นนมสดค่ะเก็บเอาไว้ใช้เวลาที่เราจะทำเมนูต่างๆก็คือเรียกว่าตัวนมสดคือใช้ตัวนี้ได้เลยนะคะอัตราส่วนของผงธัญพืชจืดค่ะก็คือว่าผงธัญพืช500
Okay.
กรัมค่ะเราจะใส่น้ำร้อนลงมาผสมนะคะที่ 1,500 ml หรือว่าลิตรครึ่งเลยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยค่ะเรียกว่าคือ 1 ถุงสามารถทำมาเป็นนมได้แบบเรียกว่าแกลลอนครึ่งเลยอย่างนี้ค่ะมาทำกัน เดี๋ยวนี้ก็จะเทผงธัญพืชนะคะ 1 ถุงเลยค่ะ 500 กรัมค่ะ เทลงมาเลยนะคะ นี่นะ เสร็จแล้วค่ะ เราก็จะมาใส่น้ำร้อนค่ะ น้ำร้อนเราจะใส่ที่ลิตรครึ่งนะคะ หรือ 1,500 ml ค่ะ นี่ก็เทเลยนะคะ เอาทีละ 1,000 เนาะ นี่นะคะ 1,500 ml ค่ะ ทีนี้นะคะ เราก็เทน้ำร้อนนะคะ ใส่ลงมาได้เลยค่ะ ทีนี้นะคะสำหรับผงธัญพืชเนี่ยค่ะ เราสามารถที่จะละลายด้วยน้ำเย็นก็ได้นะคะ แต่ว่าแนะนำว่าให้ใช้น้ำร้อนดีกว่าค่ะ เพื่อที่ว่าอายุในการใช้งานในการเก็บรักษาของเขาเนี่ยค่ะ จะได้มากยิ่งขึ้นนานยิ่งขึ้นนะคะ ละลายง่ายมากๆเลยค่ะเห็นไหมละลายแบบคนแป๊บเดียวค่ะ นี่ไม่มีแบบผงแล้วเห็นไหมคะเป็นนมเรียบร้อยแล้วค่ะโอเค หลังจากที่เราได้นมจืดนะคะนี่เรียกว่าเป็นนมธัญพืชจืดนะคะ แทนนมสดธรรมดาธรรมดาของเรานี่เลยค่ะ เราก็ไปเทหาแกลลอนหรือว่าหาเหยือกนะคะ เอาไว้ใช้ในการใช้งานได้เลยนะคะ ทีนี้ค่ะสำหรับตัวผงธัญพืชหวานนะคะเน่จะมาทำเป็นนมข้นหวานค่ะ ก็คือเรียกว่าบางทีเนี่ยเราต้องการที่จะไปใส่เมนูต่างๆ ให้เข้มข้นอย่างนี้นะคะ ไม่ได้แบบต้องการใส่นมจืดเยอะอะไรเงี้ยค่ะ เราทำเป็นนมข้นหวานไว้เลยนะคะ อัตราส่วนของผงธัญพืชหวานที่จะมาทำนมข้นหวานค่ะ ก็คือผงธัญพืช 500 กรัมค่ะ บวกด้วยน้ำร้อน 500 ml ค่ะ เรียกว่าอัตราส่วน 1 ต่อ 1 เลยนะคะ เนี่ยก็เทนะคะ ผงธัญพืช Smart Nurse ค่ะ 500 กรัมนะคะ เทลงไปเลย อย่างนี้เลย เห็นไหมคะ นี่ นี่นะคะ อย่าลืมนะ เอาออกมาก่อนนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวไม่งั้นเดี๋ยวเราเผลอผสมลงไปด้วยนะ ทิ้ง น้ำร้อน 500 ml นะคะเทเลย 500 ml แล้วเราก็เทใส่ลงไปเลยนะคะ แล้วก็คนเลยค่ะ ตอนนี้เน่กำลังทำนมข้นหวานเจอยู่นะคะ สีมีความแบบนมข้นหวานจริงๆเลยเนาะ โอเคค่ะ อันนี้พอเราคนละลายเรียบร้อยนะคะ ตอนนี้เน่ก็ได้นมข้นหวานเจมาเรียบร้อยแล้วค่ะ มีนมสดเจแล้วก็นมข้นหวานเจนะคะ พร้อมไปทำเมนูต่างๆ เรียบร้อยแล้วเห็นไหมคะว่าเราผสมไว้ง่ายๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ในการเก็บรักษาก็แช่เย็นธรรมดาเลยค่ะ เก็บได้เป็นสัปดาห์เลยนะคะ เพราะฉะนั้นก็คือเรียกว่าใช้กันยาวๆได้เลยค่ะ ตลอดเทศกาลกินเจเลยนะคะ ทีนี้นะคะพอเราได้นมสดเจ แล้วก็นมข้นหวานเจเรียบร้อยค่ะ เอาเป็นเมนูง่ายๆสำหรับคลิปนี้เลยนะคะ ก็คือเมนูนมนั่นเองค่ะ นมร้อนนมเย็นนมปั่นแบบนี้นะคะสำหรับนมร้อนก็จริงๆไม่มีอะไรมากเลยค่ะเนี่ยค่ะ ถ้าชอบแบบหวานน้อยๆ เพราะว่าตัวผงธัญพืชเขาจะมีความหวานน้อยๆอยู่แล้วนะคะ ตัวข้าวโพดตัวถั่วพวกนี้ค่ะเขามีความหวานในตัวเองอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นถ้าเราดื่มอันนี้ก็คือจะเป็นนมร้อนที่แบบว่าหวานน้อยๆอยู่แล้วนะคะเดี๋ยวเน่เทเป็นนมร้อนเลยละกันค่ะ ถ้าเราต้องการนมร้อนนะคะเอาแบบหวานน้อยๆนะคะเราก็คือเทตัวนี้ค่ะได้เป็นนมร้อนเรียบร้อยเลยแต่ว่าถ้าเราอยากจะได้หวานแบบเพิ่มขึ้นค่ะเราก็สามารถที่จะเอาตัวนมข้นหวานมาผสมได้นะคะส่วนใหญ่แล้วนะคะเนี่ยก็คือจะใส่ตัวนมข้นหวานเนี่ยค่ะลงมาประมาณสักครึ่งออนค่ะเดี๋ยวเน่เทเลยนะครึ่งออนนะคะเราก็เทลงมาเลย นี่นะคะเป็นนมข้นหวานค่ะ เสร็จแล้วนะคะเราก็มาเทนมจืดค่ะใส่ลงมาที่5ออนนะคะเทเลยนะคะ เห็นไหมคะว่าเมนูเจเราทำเป็นเมนูนมร้อนขายได้เลยค่ะ เทเลยนะคะนี่3ออนค่ะ อีก2ออนค่ะนี่นะคะ เรียบร้อยค่ะเห็นไหมคะว่าตอนนี้เราได้เมนูนมเจมาง่ายๆเลยนะคะทำขายได้แล้วต่อไปนะคะเรามาทำเป็นนมเย็นกันบ้างค่ะทีนี้นะคะสำหรับสูตรนมเจค่ะนมสดเย็นนะคะแก้ว16ออนค่ะเน่จะใส่นมสดนะคะมาที่5ออนค่ะติดปากเรียกเหมือนนมธรรมดาเลยเนาะนมธัญพืชเจนะคะ5ออนนะคะอันนี้เป็นแบบถ้าเราเอาแบบหวานน้อยๆก็ใส่ไปเลย6ออนนะคะแต่ว่าอันนี้เดี๋ยวเราจะทำให้แบบดื่มง่ายๆ5ออนนะ ใส่ลงมาค่ะ ตามด้วยนมข้นหวานนะคะที่1ออนค่ะนี่นะคะ ใส่ลงมาเลยสีแบบนมข้นหวานจริงๆแหละดูสิแล้วเดี๋ยวพอเราไปแช่เย็นนะคะเขาจะมีความข้นหนืดขึ้นมาอีกค่ะ โอเคค่ะทีนี้เคล็ดลับค่ะปีนี้ค่ะเมนูเจของเราจะอร่อยมากยิ่งขึ้นนะคะเพราะว่าเน่มีนี่เลยค่ะตัว Flavor Max ค่ะของ Da Vinci นะคะตัวนี้เนี่ยคือจริงๆเน่เรียกว่าอะไรเดียน้ำชูรสละกันนะคะที่เราจะชอบเรียกกันใน Oriental Coffee ค่ะก็คือมันจะช่วยเพิ่มรสชาติของเครื่องดื่มนะคะให้แบบเด่นขึ้นไปอีกค่ะเพราะฉะนั้นนะคะเมนูเจปีนี้นะคะแต่ละร้านค่ะรับรองได้เลยค่ะว่าลูกค้าดื่มแล้วติดใจแน่นอนค่ะเราใส่ลงมานิดเดียวนะคะแค่ประมาณ 10 ml ก็พอค่ะทีนี้หัวปั๊มตรงนี้เนี่ยเขาก็จะมีบอกเราเนาะ50 15 20 25 ก็คือเราอยากจะได้กี่ ml แล้วก็กดไปให้ขีดเขาตรงนี้ค่ะถึงตรงคอนะคะอันนี้จะเอา10 ml เดี๋ยวนี้ก็จะกดเอาแบบว่าแค่ขีด2ตรงนี้ค่ะเขาลงมาจนสุดตรงนี้เป็นการตวงให้เรานะคะกดเลยนะคะ10 ml โอเคค่ะ 10 ml ของเราก็มาเรียบร้อยแล้วนะคะเสร็จแล้วค่ะเราก็คนให้เข้ากันนะคะแล้วก็ใส่น้ำแข็งได้เลยค่ะ เป็นไงคะนมสดเจเย็นของเรานะคะก็เรียบร้อยง่ายๆแบบนี้เลยค่ะทีนี้นะคะเดี๋ยวเราก็จะมาทำเป็นเมนูนมเจปั่นกันบ้างนะคะสำหรับนมเจปั่นค่ะก็เน่จะมีตัวช่วยอีกหนึ่งตัวนะคะที่จะมาทำให้เมนูของเรา ปั่นอร่อยยิ่งขึ้นค่ะ นั่นก็คือเน่จะมี Cooler Base นะคะ อันนี้เป็น Cooler Base ของ Da Vinci ค่ะ ก็คือเป็นตัวที่เราจะมาใส่ในพวกเมนูน้ำผลไม้ปั่นอะไรปั่นที่แบบไม่ใช่เมนูนมนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเมนูเจใส่ได้ค่ะ Cooler Base ตัวนี้เนี่ยก็คือจะทำให้เมนูปั่นของเราเนี่ยค่ะ คือน้ำกับน้ำแข็งไม่แยกชั้นกัน เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเรียกว่าดื่มรสชาติเดิมหมดแก้วแน่นอนนะคะ ค่ะ เพราะฉะนั้นสำหรับเมนูเจปีนี้นะคะ ตัวช่วยของเราเพิ่มขึ้นมานะคะนมจืดนะคะ ใส่มาก่อนเลยค่ะ 5 ออนค่ะ อันนี้ก็เทเลยนะคะ 5 ออน อันนี้ 3 นะคะ แล้วก็อีก 2 ค่ะ นี่นะคะ 2 เสร็จแล้วค่ะ นมข้นหวานนะคะ นมข้นหวานธัญพืช 2 ออนค่ะ ถ้าชอบหวานมากก็เพิ่มไปได้นะคะ อันนี้ใส่ 2 ออนก็พอค่ะ หวานกำลังอร่อยนี่นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีตัว Flavor Max ค่ะมาช่วยดึงรสชาติขึ้นไปอีก เสร็จเรียบร้อยค่ะ แค่นี้ละค่ะ เราก็มาใส่โถปั่นได้เลยนะคะ นี่นะคะ เอาคนใส่ไป แล้วเราก็จะใส่ Flavor Max นะคะ ลงมาที่ 10 ml เท่านั้นค่ะ นิดเดียว นี่นะคะ 10 ml แล้วก็ตามด้วย Cooler Base ค่ะ 1 ช้อนตวงนะคะ คือเรียกว่าเมนูปั่นของเทศกาลเจปีนี้รับรองค่ะว่าอร่อยทุกแก้วนะคะ เรามีตัวช่วยแล้ว 1 ช้อนพอนะคะ เสร็จแล้วค่ะ น้ำแข็ง 1 แก้วนะคะ น้ำแข็ง 1 แก้ว แล้วเราก็กดปั่นได้เลยค่ะ แล้วก็เทใส่แก้วได้เลยค่ะ เรียบร้อยค่ะ นมสดเจปั่นนะคะ เป็นไงบ้างคะเมนูนมสดของเรานะคะ ร้อนเย็นปั่นค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมกันดีกว่านะคะ ว่าเทศกาลเจปีนี้เนี่ยเรามีเมนูอร่อยๆเป็นรสชาติเป็นยังไงบ้างมาชิมกัน เดี๋ยวเรามาชิมนมร้อนก่อนนะคะ อันนี้เน่ใส่นมข้นหวานเจไปนิดๆนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเขาจะเป็นนมร้อนที่มีรสชาติหวานค่ะ ชิม คือจะบอกว่านี่เป็นรสชาติที่คุณเคยปกติอยู่แล้ว เพราะว่าธรรมดาเนี่ยก็ชงดื่มประจำอยู่แล้วนะคะ ก็เพราะฉะนั้นก็อร่อยค่ะหวานเบาๆ แล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่าแบบมีความแบบดื่มยาก อร่อยมาก ทีนี้เดี๋ยวเรามาชิมเมนูเย็นกันบ้างนะคะ นมเย็น คนนิดนึงเพราะว่าวางนานละละลาย อร่อยอะ่ะ เฮ้ยนี่อร่อยจริงนะเนี่ย คือจะบอกว่าพอเวลาที่เราใส่ Flavor Max ลงไปค่ะ มันทำให้รสชาติเครื่องดื่มมันเหมือนแบบมันดูเข้มแล้วมันบอกไม่ถูกมันนัวๆอย่างเงี้ยค่ะ มีความหอมแล้วก็มีความมันมีความหวานนะคะแล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่าแบบว่าเป็นธัญพืชให้เรารู้สึกแบบตะกิดตะขวงใจในการดื่มเมนูสุขภาพเลยอย่างเงี้ยนะคะ อร่อยค่ะอร่อยค่ะทีนี้มาเมนูปั่นนะคะ จริงๆทำคลิปมาตั้งหลายปี เมนูนมเฉยๆนะไม่ได้ทำเนาะ เมนูปั่นดีมาก จะบอกว่าเมนูปั่นนี่อารมณ์เหมือนเราแบบเหมือนทานไอศครีมเลยอ่ะมันจะหอมหอมหวานหวานมันๆนะคะ คืออัตราส่วนที่ใช้วันนี้ค่ะ บอกเลยว่าถ้าหากว่าใครใช้ผงธัญพืช Smart Nurse นะคะทำตามสูตรนี้ได้เลยค่ะ เพราะว่ามันกำลังกลมกล่อมอ่ะมันกำลังดีมากๆนะคะ ก็ถ้ายังไงเนี่ยมาแชร์ให้นะคะสำหรับเทศกาลกินเจปีนี้ค่ะ ก็ลองใช้ดูนะคะกับผงธัญพืชจืดแล้วก็หวานของ Smart Nurse ค่ะ มันทำให้ร้านของเราค่ะชงเครื่องดื่มอร่อยๆได้ง่ายมากๆ หรือว่าเราจะทำทานที่บ้านก็ได้นะคะ ถ้าหากว่าลองทำดูแล้วชอบไม่ชอบยังไงมาคอมเมนต์บอกกันค่ะ หรืออยากจะให้เน่มาแชร์ความรู้เรื่องอะไรก็บอกมานะคะ จะหาความรู้ดีๆ แล้วก็เมนูอร่อยๆมาแชร์ให้แน่นอนค่ะ ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เน่แล้วก็ทีมงาน Oriental Coffee ด้วยนะคะ กดติดตาม subscribe Oriental Coffee Channel ค่ะ กระดิ่งกันด้วยนะ จะได้ไม่พลาดเวลาที่เน่มีคลิปดีๆมาอีกค่ะสำหรับวันนี้ค่ะต้อนรับเทศกาลกินเจกันแล้วนะคะ ไปลองทำกันดูเลยค่ะ ขอบคุณมากที่ติดตามกันค่ะ ขอบคุณค่ะ